สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับผมบ่าวเมืองเลยเขยอุดรมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้อากาศยามแลงๆครับ พาพี่พาน้องเขามาเลาะเบิ่งดอกไม้เด้อพี่น้องดอกไม้เทศกาลหน้าหนาวของเกาหลีครับ ตอนนี้หนาวแล้วครับเกาหลีแปดเก้าองศาแล้วครับ แล้วคิดว่าสิลดลงไปเรื่อยๆครับผม ก็มีดอกไม้หลายสิ่งหลายอย่างครับในช่วงเทศกาลหน้าหนาวนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ่งกันเลยครับ ไปครับพี่น้อง ครับผมดอกไม้ก็มากมายหลายชนิดหลายอย่างเนาะครับเนาะมีแต่อันสวยๆงามๆครับเอามาฝากมาต้อน พี่ต้อนน้องเฮาครับ มาพร้อมกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆพี่น้องเบิ่งเสือเอาโลดครับนี่ เสือนี่ก็ยังบ่บ่อยู่ดีปานใดครับทั้งในนี่มีอีกสองตัวครับ หนาวคักหนาวแน่พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้กำลังแรงใจบ่าวเมืองเลยเขยอุดรนะครับ เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยสู่ผู้ทุกคนพี่น้องผม สวัสดีครับ